สวัสดีครับ กลับมาเจอกับโจอีกแล้วกับ อี พี สามเหมือนเดิมแต่เป็น part สองนะครับ ซึ่งในส่วนของ part นี้จะเป็นในส่วนของการรักษาแบบฉายรังสี หรือว่าฉายแสงนั่นเองนะครับ วิธีการเตรียมตัวยังไงหรือว่ารักษายังไงแน่นอนครับ ก่อนอื่นเลยคือคุณหมอต้องนัดเราก่อนเนาะพอคุณหมอนัดเสร็จแล้วครับก็ต้องมีการเอ็กซเรย์ก่อนครับเอ็กซเรย์บริเวณที่เราทำการจะฉายแสงนะคะว่าตัวของน้องมะเนี่ยครับอยู่บริเวณไหน แล้วก็มีพื้นที่กว้างประมาณไหนนะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยครับเขาจะพาเราไปห้องจำลองจำลองการรักษา หรือว่าเขาเรียกว่าห้อง simulator นะครับหรือว่าห้องซิมก็ได้เรียกสั้นๆซึ่งห้องซิมตัวนี้ครับจะเป็นในส่วนของการรักษาเดี๋ยวโจจะขึ้นภาพเตียงห้องซิมให้ดูครับว่าห้องซิมตัวนี้เขาเอาไปทำอะไรบ้างนะครับเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะมีการออกแบบในส่วนของตัวการรักษาก่อนว่าการรักษาของเราเราอยู่บริเวณไหนซึ่งของเคสโจจะอยู่ตรงท้ายทอยเนาะส่วนนี้เขาก็ทำการหล่อหล่อแมสขึ้นมาครับจะเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการป้องกันไม่ให้เรากระดุกกระดิกเนาะเพื่อจะเป็นการคลาดเคลื่อนให้น้อยที่สุดหรือว่าจะไม่ให้ผิดพลาดเลยก็คือจะให้โดนบริเวณที่น้องขึ้นมาครับให้น้องสลายไปในบริเวณที่ถูกต้องนะครับเขาก็จะทำตัวหน้ากากขึ้นมาซึ่งจะเป็นสิทธิเฉพาะของใครของมันนะครับจะไม่สามารถซ้ำกันได้เนาะเพราะสรีระของร่างกายคนเราแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน ซึ่งตัวหน้ากากตัวนี้ครับเขาจะเรียกว่า thermoplastic mask นะครับ thermoplastic mask เนี่ยก็จะเป็นสองแบบแบบแรกก็คือจะเป็นแบบครึ่งตัวครึ่งตัวก็คือจะเป็นบริเวณเฉพาะศีรษะอย่างเดียวครับก็คือจะทำเป็นพลาสติกร้อนๆครับร้อนเลยร้อนๆเลยครับร้อนคือร้อนเลยแล้วเขาก็จะมาแตะตัวเราว่า โอเคไหมอะไรอย่างนี้ไหมเงี้ยเขาเดี๋ยวเขาส่งรูปให้ดูว่าเป็นแบบนี้นะครับอันนี้เขาเรียกว่า thermoplastic mask แบบเต็มตัวนะครับแบบเต็มตัวก็คือมันจะมีการล็อกถึงหัวไหล่เลยเพราะว่าบริเวณที่เราทำการรักษามันจะเป็นตัวช่วงลำคอครับที่ติดกับหัวไหล่เพราะฉะนั้นต้องล็อกหัวไหล่ด้วยเพราะว่าฉายแสงที่มันจะมีความร้อนเข้ามากับตัวเราและเนื้อเราครับมันทำให้เราสะดุ้งพอมันสะดุ้งหรือว่าตกใจครับอาจจะกระดุกกระดิกและอาจจะคลาดเคลื่อนในการฉายแสงได้บริเวณที่เราอยากให้โดนก็ไม่โดนไปโดนบริเวณที่เราไม่อยากให้สัมผัสหรืออยากให้โดนนะครับอันนี้คือการรักษาของการฉายแสงแต่ละครั้งแน่นอนครับในส่วนของการฉายแสงของโจ๊กอาจจะมีผลข้างเคียงตรงว่า ของเราเป็นการรักษาบริเวณท้ายทอยซึ่งบริเวณนี้จะติดกับในส่วนของส่วนจมูกปากบริเวณนี้ถูกต้องไหมครับในการฉายแสงผลข้างเคียงมีแน่นอนครับผลข้างเคียงคือหนึ่งไม่ได้กิน ไม่ได้รสชาติไม่มีรสชาติอะไรเลยนะครับก็คือเหมือนเหมือนคนลิ้นชาเลยครับไม่ได้ไม่รู้อะไรเลยครับแล้วที่สำคัญด้านในของเรามันจะบางมันจะไม่สามารถกินเผ็ดได้เลยนะครับมันก็จะแบบกว่าคนอื่นเขาก็จะ